รุ่นหนุ่มๆนะเดี๋ยวแป๊บเดียวนอนนอนตะแคงนี่ นอนตะแคงข้างบนนี่ นอนตะแคงข้างไหนก็ได้ เห็นไหมท่านี้เหมือนนวดไทยไหม แต่ฝรั่งมันอยู่ด้านไหน ฮะ ฝรั่งมันอยู่ด้านไหน ด้านหน้าใช่ไหมเห็นไหมมันมายืนด้านหน้านี้เห็นไหมมันจับตรงนี้ อึ๊บ เนี่ยมันจับอย่างนี้แป๊บเดียวแต่ของไทยเรายืนด้านไหน ยืนด้านข้างยืนด้านหลังเห็นไหมเหมือนกันไหม เหมือนกันหรือเปล่า เหมือนกันไอเรานวดแทบตายนวดกับพื้นชั่วโมงร้อยห้าสิบสองร้อยสามร้อยไอ้ฝรั่งมันทำเตียงยกขึ้นมาทำบนเตียง เก็บเราสามพันสามหมื่น ไม่เชื่อถามท่านรองเลย ท่านรองเคยโดนมาแล้ว เห็นไหมมันก็ลุกนั่งอ่ะลุกนั่ง ลุกนั่งอ่ะนั่งขัดสมาธิ เห็นท่านี้ไหมมือประสานไทย เห็นไหมอึ๊บอึ๊บ เห็นไหม อึ๊บอ่ะปะ อ่า ท่านี้นวดไทยมีไหมมีไหม อ่าญี่ปุ่นมันก็ไปก๊อปปี้เลยอ่ามันทำแบบเปลี่ยนลายมือมัน วางมือไว้อึ๊บแบบนี้ นะ อ่าหรือว่าจับตรงข้างนี้อะไรนะ อ่ามันก็สลับไหมสลับมือมันก็แปลเป็นยูมีเคอร์ยูมีโคยูมีห้าอะไรไม่รู้ไปเปลี่ยนชื่อใหม่ ตอนนี้เรากลับมาใหม่เราเป็นนวดถนอมสุขภาพ ไม่ใช่นวดญี่ปุ่นละ เหมือนกันเอามือประสานไทยๆสิ เห็นไหมท่ามันมีไหมของไทยมีไหม เห็นไหมมันเอาไปเปลี่ยนมือไปจับตรงนี้เห็นไหม เออเห็นไหม อ่ามันไปล็อกเห็นไหมมันเปลี่ยนมันก็ของไทยๆนี่แหละของเราอ่ะเพราะคนไทยเราเนี่ยบางครั้ง มันไม่ค่อยอะไรนะ สนับสนุนกันแล้วก็มาแปลงกันด้วยโอ้เสียดายที่จริงแล้ว ของไทยมันมีมาเจ็ดร้อยกว่าปีถูกตัดไปทีละท่าละท่าละท่าตอนเนี้ยไม่